นะ NXP นะคะและคนงาน LINFOX ทรานสปอร์ตนะสภาพการจ้างนายจ้างบอกเลยว่าตรงไหนมันคือจุดอันตราย
ท่านผู้ชมคะตัวแทนของพนักงานบริษัท NXP Manufacturing นะคะรวมตัวกันประท้วงที่หน้าสถานีโทรทัศน์ Thaipbs ค่ะหลังจากนายจ้างเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างงานนะคะเพิ่มเวลาทำงานแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงวันหยุดนะคะซึ่งพนักงานต่างมีความรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบนะคะซึ่งที่ผ่านมาก็มีการเจรจากันหลายครั้งทีเดียวค่ะแล้วก็ยังหาข้อยุติกับนายจ้างไม่ได้นะคะเช่นเดียวกับอีกบริษัทหนึ่งก็คือเป็นพนักงานของบริษัท LINFOX ทรานสปอร์ต ประเทศไทยจำกัดนะคะซึ่งเป็นบริษัทรับส่งสินค้านะคะให้กับทางห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งรวมตัวกันประท้วงนะคะถูกนายจ้างเอาเปรียบด้านสวัสดิการและค่าตอบแทนที่ไม่เป็นธรรมก็รวมตัวนัดหยุดงานในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้นะคะก็มีปัญหาลักษณะเดียวกันก็คือเรื่องของการ จ้างงานนะคะแล้วก็สวัสดิการต่างๆฉะนั้นเราจึงมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะโดยในส่วนของตัวแทนที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะสองท่านแรกค่ะคุณวัลลภชูจิตและคุณหทัยชนกม่วงโตเป็นพนักงานของบริษัท NXP Manufacturing จำกัดนะคะส่วนท่านที่ 3 และท่านที่ 4 คุณวินัยจันทร์รักษาคุณอนุชิตศรีจันทุมเป็นพนักงานบริษัท LINFOX ทรานสปอร์ต จำกัดมหาชนนะคะท่านที่5นะคะก็เป็นในส่วนของตัวแทนจากกระทรวงแรงงานค่ะท่านผู้อำนวยการสุวิทย์สุมาลาผู้อำนวยการสำนักงานแรงงานสัมพันธ์ มาพร้อมกับทางอาจารย์เจษฎาอนุจารีกรรมการบริหารของสภาทนายความค่ะสวัสดีทั้ง 6 ท่านสวัสดีค่ะ ค่ะก็มาที่ NXP ก่อนเลยนะคะ NXP นี่สมัยก่อนเราทำงานก็คือทำ6วันหยุด1วัน
ค่ะ
วันละ8ชั่วโมง
ค่ะ
ก็เป็นไปตามกฎหมายแรงงาน
ค่ะ
แต่ข้อที่เขาเปลี่ยนใหม่นายจ้างเปลี่ยนใหม่เป็นทำงาน12ชั่วโมง
ค่ะ
ทำงาน4 หยุด2 วัน
4 วันหยุด2 วันค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราไม่ไหว
ค่ะ
เพราะ
เพราะว่าโดยปกติแล้วเราเป็นพนักงานรายวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราทำ6วันเนี่ยเราจะได้ค่าแรง6วันพอเปลี่ยนมาเป็น4.2เราทำงาน4วันเราได้ค่าแรง4วัน
ไม่ได้เป็นรายเดือนเป็นรายวัน
ใช่ค่ะพนักงานส่วนใหญ่เป็นรายวัน 2,000 กว่าคนค่ะ
ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าพวกเราเนี่ยเป็นวัยกลางคนซึ่งทำงานกับบริษัทนี้มานานนะคะ
ค่ะ
ประมาณค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ10กว่าปีพวกเรามีครอบครัวมีลูกมีสามีถ้าเผื่อว่าเราเปลี่ยนเวลามาเป็น7โมงออกทุ่มทุ่มออก7โมงซึ่งเราเป็นคนกรุงเทพส่วนใหญ่นะคะเวลาเดินทางเนี่ยมันจะเกิดการรถติดเราใช้เวลาอยู่บนรถบนถนนเนี่ยนานมากเราจะไม่มีโอกาสได้เจอกับครอบครัว แล้วพอเปลี่ยนเป็น
เข้าใจ
4.2 ปั๊บวันหยุดจะถูกเวียนไปเรื่อยๆซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราหยุดวันอาทิตย์นะคะ
ก็เป็นวันครอบครัวจริงๆ
เป็นวันครอบครัวเราอยู่กับครอบครัวโอเคเรามีความสุขแล้วล่ะแค่นั้นอะแต่ถ้าเผื่อว่าเป็น 4.2 เดี๋ยวหยุดวันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสซึ่งมันนานมากที่จะเจอวันเสาร์อาทิตย์แล้วเราหยุดแล้วเราเจอใครคะ เราทำก็มาเหนื่อยแล้วอะ12
อืม
ชั่วโมง4วันเต็มเหยียดแล้วล่ะ พอเราได้วันหยุดวันหยุดของเราอาจจะเป็นวันที่เราต้องนอนทั้งวันก็ได้เราอาจจะไม่มีโอกาสได้มีสังคมหรืออีกเรื่องนึงนะคะก็คือสังคมรอบตัวเรา
อืม
จะต้องมีไปทำบุญไปเรื่องของงานศพหรือว่าเราต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของ งานบวชงานแต่งหรือแม้แต่การไปประชุมผู้ปกครองลูกอะค่ะ
คือจะบอกว่าความปกติของชีวิตนี่ไม่ต้องมีกันเลย
เรา ใช่ค่ะ
มันผิดปกติ
ค่ะ
ของคนทั่วไป
ค่ะ
นะอ่ะแล้วทางคุณวันลบอยากชี้ในจุดไหนเพิ่มเติมไหมนอกเหนือจากเรื่องของเวลาที่คุณปรับเปลี่ยนตรงนี้จุดอื่นๆที่บริษัทมีปัญหากับพวกเรา
คือ ประเด็นหลักๆก็คือเป็นเรื่องของ โอทีครับที่เราจะต้องทำเพิ่มจากวันละ8 ชั่วโมง ในส่วนนี้จะต้องไปชดเชยในเรื่องของวันหยุด2 วันนะครับ2 วันที่จากเดิมเราทำ6 วันเราจะมีรายได้ของ6 วันแล้วมาเหลือทำค่าจ้าง4 วันเราก็จะหายราย
โอทีก็หายไป
ได้2 วันเราจะหายไปแต่แล้วเนี่ย พนักงานเนี่ยจะต้องจำยอมที่จะมาต้องมาทำ OT ซึ่ง OT เนี่ยตามกฎหมายเนี่ยไม่ให้บังคับลูกจ้างแต่ว่าด้วยภาวะที่เราต้องประสบที่ค่าจ้างมันหายไปเนี่ย เราก็จึงต้องมาทำ OT ท
ในวันหยุดก็คือต้องมาทำโอที
ำเวลาให้มากขึ้น ในวันปกตินี่แหละครับ
ก็เทียบ ในวันปกติจาก 12 ก็กลายเป็น
ก็คือ4 วันนี้
13 ชั่วโมง 14 ชั่วโมงอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะจาก8ที่ทำงาน6วันได้ค่าแรง6วัน
ค่ะ
มาเหลือ4แล้วก็ต้องทำโอต่ออีก4ชั่วโมงเพื่อให้ได้มีรายได้เท่ากับเดิมค่ะแต่ชีวิตเราเปลี่ยน
เท่ากับ ก็คือเราก็ยังทำงาน 8 ชั่วโมงเหมือนเดิมแต่ต้องทำ OT โดยปริยายอีก
ทำโอทีเพิ่ม
4 ชั่วโมง
เพื่อให้มีรายได้มาเสริมกันค่ะ
เพื่อให้ได้ค่าใช้จ่ายเท่ากันเอาละ เป็นข้อๆไปนะฮะมาทางท่านสุวิทย์ก่อนเลยท่านรองสุวิทย์ ทำได้ไหมคะทำงาน 12 ชั่วโมง 4 วันอยู่ 2เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายไหมคะ
คือโดยหลักของกฎหมาย
เป็นรายวันนะคะ
ครับโดยหลักของกฎหมายเนี่ยเขาก็บอกว่าสัปดาห์หนึ่งในการทำงานเนี่ยไม่ให้เกิน 48 ชั่วโมง ฉะนั้นวิธีการที่นายจ้างกับลูกจ้างจะทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเป็นเรื่องที่จะตกลงกัน นะแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะทำงานกันวันละ 8 ชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ
ในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันครับถามว่าในความเป็นจริงเนี่ยลูกจ้างทำงานจริงๆกี่ชั่วโมง เวลาทำงานปกติก็คือไม่เกิน 8 ชั่วโมงนะฮะที่นี่ทำ7 ชั่วโมงนะฮะแต่เพียงแต่ว่า นายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยเขาให้มีการทำงานล่วงเวลาต่อจากนั้นไปอีกวันละ 3.5 ชั่วโมง
ค่ะ
รวมแล้วลูกจ้างก็ทำงานอยู่ 10.5 ชั่วโมงแบบใหม่ที่จะทำเนี่ยนะฮะเป็น 10.5 ชั่วโมงแต่ว่าใน1วันเนี่ยลูกจ้างจะต้องมีเวลาหยุดพักทานอาหารเนี่ยนะฮะอย่างน้อย1ชั่วโมงแล้วก็ระหว่างที่มีการทำงานล่วงเวลาก่อนทำเนี่ยต้องหยุดอีกครึ่งชั่วโมง นั่นก็หมายความว่าลูกจ้างจะต้องอยู่ในโรงงานใน12 ชั่วโมงแต่ทำงานจริงๆก็คือประมาณ 10.5 ชั่วโมง
ค่ะ
ถามว่าในข้อกฎหมายทำได้ไหมก็บอกว่าได้นะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของกรณีที่ว่าปกติเขา8 ชั่วโมงเราทำ 10.5 ชั่วโมงต้องอยู่โรงงาน 12 ชั่วโมงก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่ามันหนักเกินไปที่ควรจะเป็น แล้วก็อย่างที่น้องเขาพูดก็ถูกครับว่าการทำงานล่วงเวลาเนี่ยบังคับลูกจ้างไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องด้วยความยินยอมด้วยความพร้อมใจของลูกจ้างนายจ้างบังคับไม่ได้แต่ลักษณะที่จัดเนี่ยลูกจ้างก็ไปมองว่าเอ๊ะมันเหมือนกับบังคับหรือเปล่าว่าต้องทำเพราะถ้าไม่ทำปุ๊บรายได้มันไม่ได้เหมือนเดิมใช่ครับ
ก็รายได้มันหายไป2 วัน นะคะ
ครับนายจ้างก็มองครับว่าการหยุดอย่างเนี้ยเดิมทำ6วันแต่ให้หยุดเพิ่มนะฮะให้ทำ4วันก็มีวันหยุดเพิ่มอีก2วันนะฮะวันหยุดเพิ่มก็เอาวันหยุดที่หายไปเนี่ย วันที่จะต้องมาทำงานเนี่ยเอาไปใส่วันที่ปกติก็คือขยายเวลาแต่ว่าให้เป็นการทำงานล่วงเวลาครับก็ลักษณะอย่างนั้น
แล้วในวิธีแก้ปัญหานะคะท่านคิดเห็นว่าควรจะแก้ปัญหายังไงคะ
ครับคือเรื่องอย่างนี้ถือว่าเดิมเนี่ยขณะนี้ในความเป็นจริงคือนายจ้างยังไม่ได้เปลี่ยนจากของเดิมยังเป็นแบบเดิมอยู่
ที่เขายื่นเรื่องขอไว้ก็คือทำ
ครับ
6.1
ครับแต่ว่านายจ้างกำลังยื่นข้อเรียกร้องขอเปลี่ยนสภาพการจ้างจาก 6.1 มาเป็น 4.2
แต่ว่ายังไม่ได้ทำเรื่องยื่นไปเลยแต่ในทางปฏิบัติให้พนักงานทำไปแล้ว
ยังครับ
อ๋อยังเตรียมใช่ไหมคะ
ยังครับ การยื่นข้อเรียกร้องและเจรจากันอยู่ฮะอยู่ระหว่างการเจรจาว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ไหม
อ๋อโชคดีที่ยังไม่ทำนะฮะ ดีค่ะดี ดีแล้วที่มาก่อนจะได้คุยกันได้นะคะ
ครับ <laughs> ครับทางฝ่ายลูกจ้างมองว่าเอ๊ะการเปลี่ยนอย่างนี้มันทำให้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะ
ค่ะแล้วเราจะช่วยเจรจายังไงให้เหมาะสมคะเพราะว่าทางลูกจ้างก็น่าเห็นใจจริงๆนะคะดิฉันว่าถ้าเอาใจเขามาใส่ใจเรานี่
ฮะ ครับ
มันก็ลำบากนะคะเพราะว่า
ครับ ต้องมองในสองมิติครับถ้ามองแบบนายจ้างมองหรือผู้ประกอบการมองนี่เขาก็มองในเรื่องของธุรกิจ
เข้าใจ
การแข่งขันทางธุรกิจนะเขาก็บอกว่าเป็นความจำเป็นทางธุรกิจในการแข่งขันนายจ้างก็จะอ้างอย่างนั้นแต่ในส่วนของลูกจ้างมิติของลูกจ้างก็จะมองครับว่าไอ้คุณภาพของชีวิตของคนทำงานเนี่ยมันน่าจะได้รับการดูแล
ค่ะ
แล้วก็โดยธรรมชาติทั่วไปมันก็น่าจะเป็น8ชั่วโมงนะฮะการทำงานล่วงเวลาก็ลูกจ้างถ้าเต็มใจจะทำก็ทำถ้าไม่เต็มใจก็ไม่ทำก็เป็นสิทธิ์ของลูกจ้าง
ก็ไปทำที่อื่นไป
ครับ
อย่างนั้นเหรอคะ
ครับ
นี่ดิฉันเอาใจเขามาใส่ใจเรานะ <laughs> ตัวเองก็เป็นนายจ้างด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นลูกจ้างด้วยเหมือนกันมันน่าจะมีทางออกที่พอดีพอดีได้นะอาจารย์เจษฎา
ครับ
ปัญหาเกี่ยวกับแรงงานอย่างนี้อาจารย์คงเคยได้รับเรื่องร้องเรียนปรึกษาทางข้อกฎหมายบ่อย
ครับค่อนข้างจะเยอะ
มีข้อเสนอดีๆไหมคะช่วยกันยังไงได้บ้าง
ครับ จริงๆประเด็นของบริษัทเนี่ย ที่บอกว่าเป็น8+4เนี่ย
ค่ะ
แล้วบอกว่า4ชั่วโมงหลังเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องบังคับเนี่ยแต่ว่ามันบังคับโดยฐานะทางด้านเศรษฐกิจ
นัยยะ ใช่เดี๋ยวเงินไม่ครบ
มันทำให้
รายจ่ายมี
จริงๆแล้วนายจ้างก็จ่ายเท่าเดิมลูกจ้างก็ได้รับเท่าเดิมถูกไหม
ค่ะ
เพียงแต่เปลี่ยนระยะเวลาของการทำงานออกมา
อืม
แล้วก็ทำให้สภาพ ชีวิตเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับลูกจ้างกลุ่มนี้ที่ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเขานะครับ ทีนี้ประเด็นในเรื่องของการกระทำถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในกรอบของผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ยังเป็นเรื่องขั้นตอนที่เขายังดำเนินการอยู่เพราะในกฎหมายแรงงานเขามีขั้นตอนเขาอยู่
ค่ะ
ในเมื่อนายจ้างต้องการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างก็ยื่นข้อเรียกร้อง พอยื่นข้อเรียกร้องก็ต้องมานั่งคุยกัน นะฮะระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างผมคิดว่าระบบตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะฮะเพราะเนื่องจากว่าพอนายจ้างกับลูกจ้างมานั่งคุยกันและมีมุมมองที่ต่างกันแต่ละคนยืนจุดยืนของตัวเองแล้วก็มองไปทางข้างหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้ความเห็นมันแตกต่างกันแต่ถ้ามานั่งคุยกันซะมันก็จะมีหลายข้อเท่าที่ทราบเนี่ยก็มีหลายข้อที่คุยกันลงตัวไปบ้างแล้วก็มีนะฮะแต่มีบางข้อที่ยังไม่ลงตัว
อืม
ประเด็นมันก็ยังมีช่องทางที่จะไปต่อได้อยู่ดีนะฮะในเมื่อกระบวนการคุยกันไม่ลงตัวมันก็จะต้องไปอยู่กันที่ ศาลซึ่งศาลก็จะเป็นคนชี้ในเรื่องกระบวนการทั้งหมดนะฮะว่าข้อการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างเนี่ยถ้าหากว่าลูกจ้างเขาไม่ยอมนายจ้างเขาไม่ยอมเนี่ยนะมันก็ต้องไปนั่งไปจบกัน
ศาลตัดสิน
ที่ศาลได้อีกนะฮะว่ากระบวนการในการถ้าเขาจะเปลี่ยนจริงๆแต่ถ้าเขาถอยเลยไม่ทำไม่เปลี่ยนใช้แบบเดิมก็ปัญหาก็จะไม่มีก็จะไปว่ากันตามเดิม
ค่ะ ค่ะงั้นถามอย่างนี้คุณหทัยชนกนะในฐานะเป็นตัวแทนพวกเราที่มาเนี่ยนะ
ค่ะ
เต็มที่จริงๆที่พนักงานเรารับได้นะคะคือไปบอก4.2พวกเรารับไม่ไหวจริงๆแต่ก็เห็นใจบริษัทนะคือถ้าบริษัทอยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะถ้าเราอยู่ได้แต่บริษัทอยู่ไม่ได้มันก็จบนึกออกไหมคะ เต็มที่จริงๆที่พวกเราจะสามารถช่วยบริษัทได้ ประมาณยังไงทำงาน10 ชั่วโมงหรือว่า5หยุด ยังไงบ้าง
จริงๆ จริงๆถ้าเต็มที่จริงๆอะนะคะ
ลองซ้อมดู สุดๆวิสัยจริงๆเต็มที่ช่วยกัน
เต็ม
นี่พูดเหมือนดิฉันเป็นเจ้าของบริษัทเลยนะฮะแต่ไม่ได้เป็นแต่อยากให้อยู่ได้ทั้งคู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราก็เห็นใจบริษัทด้วยที่ว่าเขาถูกกำหนดหรือถูกบังคับด้วย EICC ซึ่งเป็นจรรยาบรรณทางลูกค้าซึ่งลูกค้ามามีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้ามันจะต้องไปจริงๆก็อยากจริงๆแล้วตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ความจริงว่ามันไปได้จริงหรือไม่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นตาม EICC จริงๆก็บริษัทน่าจะรับในสิ่งที่เราเสนอไปได้ก็คือขอให้ลูกจ้างรายวันเนี่ยเป็นรายเดือนซะใช่ไหมคะเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่เขาหายไป2วัน
อืม
ซึ่งตรงนี้เราพูดแล้วหลายหนนะคะ
อืม
เพื่อที่การันตีรายได้ประจำของเราอะค่ะ
ค่ะแต่ก็จะเป็นการันตีรายจ่ายประจำของบริษัทเหมือนกัน
ไม่ให้เรา ค่ะเข้าใจค่ะแต่ทีนี้เพื่อให้มันอยู่กันได้อะนะคะก็
อืม เข้าใจ
ควรจะการันตีที่รายได้ประจำของพวกเราค่ะ
โอเค
เราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตฉันไม่จำเป็นต้องผูกกับ OT ใช่ไหมคะวันไหนพร้อมทำ OT ทำให้วันไหนไม่พร้อมขอไปอยู่กับครอบครัวโอเคอย่างนี้ถ้าเผื่อ
นี่คือช้อยทางเลือกที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วทางเลือกที่สองล่ะมีอีกไหมนอกเหนือจากที่เราเสนอ
ทางเลือกที่2เราอยากจะขอไปยืนที่ข้อตกลงสภาพการจ้างเดิม
คือ
6.1 วันหยุดวันอาทิตย์
6.1 ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
จริงๆสหภาพเคยที่คิดเป็นตารางให้เข้ากับ
ค่ะ
EICC ทำสัปดาห์ละ60ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
และใน1สัปดาห์มีวันหยุด1วันซึ่งเราเคยคิดแล้วก็ตอบโจทย์ได้ด้วย
ค่ะเอาละอันนี้คือเป็นความคิดเห็นของทางผู้ทางลูกจ้างนะฮะผู้ประกอบการวันนี้เราก็ประสานงานไปเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกว่าไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลหรือชี้แจงใดๆคุณระวีเพชรทองคำนะฮะแต่ว่าในเรื่องนี้จะมีการพูดคุยกันมาแล้วหลายครั้งระเบียบที่ออกไปก็เป็นมาตรฐานสากลเขาว่านะคะแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักอยากให้พนักงานปฏิบัติตามกฎระเบียบนี้นี่คือเบื้องต้นที่เขาชี้แจงมาเอาละเดี๋ยวนี่คือความทุกข์ของพวกเราไปฟังความทุกข์คนอื่นด้วยดีไหมเผื่อจะมีความรู้สึกว่าบริษัทเราก็ดีเหมือนกัน หรือเปล่านะมาฟังในส่วนของทาง LINFOX บ้าง LINFOX ทรานสปอร์ตทำเรื่องขนส่งของต่างๆ ปัญหาอยู่ที่เรื่องจุดสีแดง
ครับผม
จุดสีแดงคืออะไรคะถามคุณวินัยหน่อย
นี่แหละก็คือผมก็ยังไม่เข้าใจว่าบริษัทกำหนดจุดพื้นที่สีแดงเนี่ย ไม่ชัดเจนและก็ไม่มีข้อมูลที่ว่าจะเอาผิดพนักงานในจุดพื้นที่สีแดงที่เขากำหนดมา
เราขับรถมากี่ปีแล้วเราทำงานให้เขากี่ปีแล้ว
9 ปีแล้วครับ
9 ปี
ครับ
9 ปียังไม่รู้ว่าจุดสีแดงที่บริษัทพูดนี่หมายถึงอะไรก็ยังขับมาได้จนขนาดนี้ 9 ปี
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับ
คือจุดสีแดงนี่คือเป็นจุดที่อยู่ตามสถานที่ที่เราจะไปส่งของแต่เขาบอกว่าจุดสีแดงนี่คือจุดที่รถของ
ถูกต้องครับ
LINFOX ห้ามจอดเด็ดขาด
ครับ
ถ้าจอดจะเกิดอะไรขึ้น
ก็คือมีความผิดทางวินัยร้ายแรงก็คือผิดกฎหมายครับว่า
ผิดกฎระเบียบของบริษัทหรือผิดกฎหมายบ้านเมือง
พนักงาน ผิดกฎหมายบ้านเมืองเลยครับ ใส่ความว่าคนที่จอดในพื้นที่สีแดงเนี่ยผิดกฎหมายที่ว่าลักทรัพย์บริษัทขายน้ำมันเถื่อนครับผม
คนละประเด็น ห้ามจอดในจุดที่เป็นสีแดงกับเรื่องขโมยน้ำมันนี่คนละอัน หรือว่าถ้าหากว่าจอดในจุดสีแดงเนี่ยก็เท่ากับว่าขโมยน้ำมันบริษัท
นั่นอันเดียวกันเลยครับ ถูกต้องครับ
เป็นข้อสันนิษฐาน
ไม่สันนิษฐานครับก็
ถ้าใครจอดสีแดงก็เลยสันนิษฐานได้ขโมย
ครับไม่สันนิษฐานครับก็คือพนักงานโดนคดีนี้เยอะแล้วครับแล้วก็มาด้วยก็หลายคนที่มาด้วยในคดีนี้
ค่ะดิฉันถามต่อเลยอย่างในส่วนของคุณอนุชิตเนี่ยนะคะเวลาเราเข้าไปทำงานอยู่บริษัทนี้นานแค่ไหนคะ
ผมอยู่ได้10 เดือนครับผม
เพิ่ง10 เดือนนะไม่เป็นไรตอนเข้าไปนี่เขาบอกไหมว่ากฎระเบียบห้ามจอดรถตรงจุดสีแดงเขาบอกไหม
ครับ มีในช่วงอบรมบอกว่า จุดพื้นที่สีแดง ห้ามจอดรถ
ค่ะ
นะครับแต่บริษัทไม่ได้ประกาศว่า เป็นส่วนไหน
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราไปส่งของที่
หาดใหญ่
หาดใหญ่
ครับ
จุดสีแดงที่เราเคยถูกบริษัท บอกว่าเราเนี่ยทำผิดจอดจุดสีแดงไปจอดตรงไหนคะถามนิดหนึ่งที่หาดใหญ่
พื้นที่สีแดงผมก็ไม่ทราบว่าตรงไหนเป็นพื้นที่สีแดง
เพราะบริษัทไม่ได้กำหนดเลยครับ
ครับ
แต่บริษัทรู้เพราะว่าบริษัทมี GPS อยู่ที่รถคันนั้น
ครับ
ครับ
เอาละตรงนี้นี่ทั้งสองท่านท่านผอ.สุวิทย์คะ
ครับ
ดิฉันจะยอมรับว่าดิฉันทำผิดต่อเมื่อรู้ว่า ข้อระเบียบที่ตั้งไว้อะคือตรงไหนแต่ถ้าไม่บอกว่าตรงไหนมันผิด
ครับ
โอ้โห แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าทำผิดล่ะคะเนี่ย
ครับ ก็ ผมคิดว่าอย่างนี้ครับว่า
ท่านจะช่วยอธิบายกันกับบริษัทยังไงได้บ้างคะ
คือผมมองอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่นายจ้างเขาพยายามจะชี้แจงก็คือว่าในการขับรถไปตามส่งของในที่ที่ควรจะเป็นเนี่ย
ค่ะ
เส้นทางมันควรจะไปตรงไหน มันควรจะวิ่งรถไปถนนตรงไหนยังไงไปที่ไหนบ้าง
อ๋อ
ไอ้จุดสีแดงนี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นนอกเหนือจากเส้นทางปกติที่ควรจะเป็น นะฮะ
ไม่ใช่เส้นทางที่กำหนดให้วิ่ง
แล้วก็ในจุดเนี้ยนายจ้างก็มองครับว่าคำว่าจุดสีแดงเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดที่มีการทำอะไรที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเช่นมีการซื้อขายน้ำมันที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย บังเอิญว่าไอ้ GPS อะไรที่ว่าเนี่ยมันก็ไปสื่อให้เห็นว่ารถคันนี้เป็นไปได้ไหมเข้าไปอยู่ตรงนั้นทำให้นายจ้างมองว่าเอ๊ะคนพวกนี้ทุจริตหรือเปล่า นะฮะแล้วก็นำมาเป็นเหตุในการที่จะมาเลิกจ้างลูกจ้างพวกนี้ว่าเขากระทำความผิดแต่ถามว่าได้มีการพิสูจน์จริงแล้วหรือยังว่าคนเหล่านี้ได้ทำผิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรที่จะชี้ออกมาเพียงแต่ว่านายจ้างนำมาเป็นเหตุในการที่จะเลิกจ้างคนพวกนี้
ค่ะ
ครับ
คือเบื้องต้นทางรายการประสานงานไปยังคุณทิตารีผู้จัดการฝ่ายบุคคลของบริษัท LINFOX ทรานสปอร์ต นะฮะประเทศไทยจำกัดบอกว่าบริษัทไม่ขอชี้แจงใดๆกับกลุ่มพนักงานที่ไปเรียกร้องเป็นกลุ่มพนักงานที่ทำผิดกฎบริษัทและถูกไล่ออกนะฮะเช่นถูกจับได้ว่ามีการขโมยน้ำมันซึ่งทางทีมงานเราก็สอบถามนะคะว่าจุดจอดรถที่เป็นปัญหาเมื่อนำของไปส่งสินค้า ขอให้ช่วยให้ข้อมูลจุดจอดมาให้หน่อยได้ไหมนะฮะจะได้รู้ว่าเขาทำผิดจริงหรือเปล่านะฮะทางคุณทิตารีบอกว่าเป็นเรื่องของบริษัทไม่สะดวกให้ข้อมูลคราวนี้ถามว่าในส่วนของกระทรวงแรงงานเราจะมีการ เรียกคุยกันยังไงประสานความเข้าใจกันยังไงคือถ้าเกิดบอกพนักงานตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนรับเข้าไปนะคะว่าห้ามออกนอกเส้นทางนะถ้าออกนอกเส้นทางเท่ากับ มันผิดในเรื่องของการตีต้นทุนค่าน้ำมันเอาไว้ว่าถ้าคุณวิ่งเส้นนี้มันจะประหยัดนี้ยกเว้นแต่ถ้าเกิดถนนขาดก็ว่าไปอย่างก็ว่าเงื่อนไขกันไปถ้าเขาอธิบายตอนประถมนิเทศพนักงานอย่างนี้พนักงานเข้าใจตรงกันก็ไม่มีปัญหาแต่เท่าที่ฟังแต่เดี๋ยวต้องไปถามพนักงานส่วนรวมนะไม่ใช่แค่ที่มาร้องเรียนว่า มีข้อมูลตรงนี้เหมือนกันไหมท่านมีวิธีจะสอบถามหรือช่วยยังไงบ้างคะ
คืออันที่จริงฮะถ้าในกรณีอย่างนี้ ถามว่าทางกระทรวงแรงงานได้พยายามจะช่วยไหมเราก็พยายามที่จะช่วยเจรจา
ค่ะ
ให้รับกับคดีนะฮะ ในขณะเดียวกันนายจ้างก็ปฏิเสธอยู่เสมอว่าคนเหล่านี้ทำผิดกฎหมายนะฮะแล้วก็ลักทรัพย์นายจ้างอย่างนี้จะให้เขาพิจารณารับกลับได้อย่างไรแต่ถามว่าในกระบวนการของกฎหมายนะสิทธิของลูกจ้างมีเยอะครับยกตัวอย่างเช่นถ้านายจ้างยังยืนยันที่จะเลิกจ้างอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเรียกร้องครับอย่างเช่นมาร้องที่คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ว่านายจ้างเลิกจ้างเพราะเหตุนั้นเหตุนี้ขอให้คณะกรรมการมีคำสั่งให้รับกลับเข้าทำงานได้ไหมหรือไปฟ้องศาลแรงงานว่าการเลิกจ้างดังกล่าวเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเพราะไม่ชัดเจนอย่างนี้เป็นไปได้ไหมที่ศาลจะสั่งให้รับกลับเข้าทำงานกระบวนการเหล่านี้มีครับแม้แต่จะไปร้องพนักงานตรวจแรงงานว่าไอ้สิ่งที่นายจ้างเลิกจ้างไม่ถูกต้องไอ้การเลิกจ้างอย่างนี้มันไม่ชัดเจนอย่างนี้จะเป็นเหตุที่จะเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยได้หรือไม่เราก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยได้ตามกฎหมายครับเพียงแต่ว่าทางนี้ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะเพียงแต่ว่าก็ไปใช้วิธีการในเรื่องของการเจรจาอยู่นายจ้างก็ปฏิเสธในการที่จะเจรจาเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ งั้นขั้นตอนหลังจากเจรจาท่านอยากแนะนำ
ครับ
พนักงานกลุ่มนี้ยังไงคะ
คือ ผมมองอย่างนี้ครับว่าถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดปฏิเสธในการเจรจาเพราะโดยหลักของกระทรวงแรงงานนะครับเบื้องต้นเราจะใช้วิธีการเจรจาไกล่เกลี่ยแก้ปัญหาเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดแก่ทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
แต่ในท้ายที่สุดถ้าไม่เจรจาตกลงกันไม่ได้ก็ว่ากันไปตามขั้นตอนกฎหมาย
เดี๋ยวท่านจะนัดมาคุยกันใช่ไหมคะ
แต่ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดปฏิเสธการเจรจาปั๊บอย่างนี้เข้าสู่กระบวนการกฎหมายเราก็พร้อมที่จะดำเนินการให้นะครับเพราะผมก็เป็นเลขาของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ที่จะต้องพิจารณาเรื่องของการกระทำไม่เป็นธรรมอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าทาง
ครับ
LINFOX นี่มีปัญหาเรื่องทำงานวันหยุดนักขัตฤกษ์แต่ว่าได้ค่าแรงปกติไม่ได้เพิ่มใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
มีหลักฐานไหม
มีครับ
ตรงนี้นี่สามารถร้องเรียนได้ไหมคะท่าน
ครับคืออย่างนี้ฮะในเรื่องของการที่นายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องเนี่ยถ้ามีหลักฐานมายืนยัน
ค่ะ
เราตรวจสอบว่านายจ้างไม่ปฏิบัติไม่ถูกต้องจริงเรามีอำนาจตามกฎหมายสั่งให้นายจ้างจ่าย นะฮะจ่ายให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ย้อนหลังได้ใช่ไหมคะ
ได้ย้อนหลังได้2 ปีเลยครับ
2 ปีด้วย
ครับ2 ปีเลยครับถ้าเป็นสิทธิ์ครับ
เข้าใจ นะ อาจารย์เจษฎาคะคือ2บริษัทก็มีปัญหาที่แตกต่างกันไปนะถึงแม้ว่าวันนี้นะทั้ง2บริษัทจะไม่ได้ส่งตัวแทนมาชี้แจงอธิบายใดๆแต่ว่าเรายินดีนะฮะถ้าหากว่าท่านอยากจะชี้แจงในภายหลังก็ติดต่อเข้ามาได้อาจารย์อยากฝากอะไรถึงทั้ง2บริษัทในวันนี้บ้างไหมคะคือเราอยากให้ทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีนะอยากให้ทุกคนไม่ตกงานนะฮะอยากให้บริษัทเขาเจริญก้าวหน้าไม่อยากให้มาร้องเรียนแต่ถ้าจำเป็นมาได้นะฮะเชิญอาจารย์เจตเลยค่ะ
ครับผมคิดว่าเรื่องปัญหาแรงงานเนี่ยเรื่องของผู้ประกอบการกับคนงานเนี่ยมันเหมือนนั่งอยู่ในเรือลำเดียวกัน นะฮะมันจะต้องพายไปในทางเดียวกันให้ได้นะครับต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ถ้าหากว่าต่างคนต่างพายนะฮะแล้วก็ ต่างคนต่างทำในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันก็จะทำให้อยู่กันไม่ได้พออยู่ไม่ได้นะทั้งบริษัทก็อยู่ไม่ได้ ทั้งคนงานก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นส่วนเหล่านี้เนี่ยมันพึ่งพากันนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยควรจะมานั่งคุยกันแล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้ครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าหากว่าถึงขั้นฟ้องศาลนี่ยาวนะครับบริษัทก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมต้องมาคอยแก้ปัญหาอย่างนี้ด้วยนะคะพนักงานเองก็มีปัญหาลำบากทุกข์ใจด้วยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ขออนุญาตฝากทางท่านผอ.สุวิทย์ได้ไหมคะ
ครับ
อาจจะมีการเรียกเจรจากันอีกสักครั้งหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจนะคะ
ก็เจรจาตลอดครับช่วงนี้ก็ยังมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ช่วยเจรจาต่อครับว่า ถ้าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้ายังยืนยันเช่นนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในสิทธิตามกฎหมายที่ลูกจ้างควรจะได้รับสิทธิ์มีอะไรบ้าง
ค่ะ
นะฮะก็เป็นเรื่องที่เราไม่ทิ้งครับเพราะว่าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานก็คือตราบใดก็ตามที่เรื่องไม่จบก็ต้องกัดไม่ปล่อยนั่นแหละทำนองนั้นแหละครับ
ค่ะ ต้องช่วยกันให้ได้นะ
ครับ
อ่ะLINFOXตัวแทนคุณวินัยละกัน นะครับบอกความในใจอะไรถึงบริษัทหน่อยไหมคะ
ความในใจก็คือว่า บริษัทนี้ถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรนี่น่าจะแจ้งพนักงานให้มันเป็นที่ชัดเจนมากกว่านี้ไม่ใช่ว่าจะมาปรักปรำเขาเนาะปลดพนักงานโดยส่วนตัวไม่มีความผิดครับ ไม่มีความผิดที่มาเรียกร้องสิทธิ์นี่ก็คือไม่มีความปลอดภัยในการทำงาน พนักงานถูกจับ โดยที่ว่าใส่ร้ายป้ายสีเขาไม่มีข้อมูลนะ ถึงขั้นว่าลงโทษถึงกฎหมายเลยในส่วนนี้มันไม่เป็นธรรม และเขาก็มีครอบครัว ในส่วนนี้ก็คือทางบริษัทปรักปรำเขาทุกอย่างเลย ผมเข้าไปดูแล้วว่าการที่เขาบทลงโทษของเขาเนี่ยว่าเขามีหลักฐานแต่หลักฐานมันไม่ชัดเจนเขาก็ส่งดำเนินคดีแล้วก็ปลดพนักงานและคนที่กลับเข้าไปทำงานเนี่ยทำงานให้บริษัทเนี่ยกลับเข้าไปก็ต้องเป็นแบบนั้นกันทุกคน ที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยก็คือกลับเข้าไป ทำงานโดยที่แบบว่าขาหนึ่งเข้าคุกไปแล้วอะใครจะอยากไปทำงานโดยที่ผมทำงานมา9 ปีไม่มีเรื่องอะไรที่ผิดต่อบริษัทเลยนะ
ไม่เคย
ไม่เคยมีนะครับไม่มีครับไม่มี
ขับรถออกนอกเส้นแดง แล้วทำไมไม่บอกเพื่อนๆเราว่าเส้นแดงมันอยู่ตรงไหนเราไม่เคยทำผิด
คือบริษัทเขาก็ไม่ได้บอกผมถามไปแล้วว่าทำไมคุณไม่
อ่ะแล้วเราขับแตกต่างกันจากเพื่อนยังไง
แตกต่างก็คือตรงนี้ที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ที่แรกแล้วว่าบริษัทไม่เคยชี้จุดแดงนะว่ามันตรงไหนหมายเลขทางหลวงที่เท่านี้จอดกิโลเมตรที่เท่านี้ห้ามจอดนะบริษัทไม่เคย ไม่เคยบอกพนักงานไม่รู้สักคนเลย ครับแต่ปักปำมาเฉยๆว่าคุณจอดตรงนี้ผิดกฎหมาย
อ่ะเข้าใจ
ขายน้ำมันเถื่อนครับ
ค่ะนี่คือความในใจที่อยากจะอธิบายนะ
ครับ
อ่ะเชิญคุณหทัยชนกอยากบอกอะไรถึงบริษัทสักนิดหนึ่งไหมคะ
ก็อยากจะบอกกับบริษัทและก็บอกแทนพี่ๆน้องๆที่ทุกคนที่อยู่บริษัท NXP นะคะ บริษัท NXP ของเราเนี่ยตั้งมา 38 ปี พวกเราทำงานกันมาอย่างยาวนานค่ะ เราก็ยังอยากจะทำงานกับบริษัทอยู่นะคะ
เรายังรักบริษัทอยู่นะ
รักมากด้วยค่ะ เพราะจริงๆแล้วถ้าเทียบแล้วเราอยู่ที่บริษัทมากกว่าอยู่ที่บ้านเรา ทุกอย่างค่ะ เราพยายามทำให้บริษัทเราก็อยากจะอยู่กับบริษัทนี้ ก็ให้อยากให้พี่ๆฝ่ายบริหารนะคะ ก็ช่วยกลับมาดูแลชีวิตเรานิดนึง กลับมาคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็หาข้อตกลง แล้วก็เปิดใจที่จะคุยกันอย่างชัดเจนนะคะ
เข้าใจด้านล่างบ้างฝากอะไรถึงพี่ๆบริหารหน่อยไหมคะ NXP เชิญค่ะ สั้นๆสั้นๆสั้นๆเชิญค่ะ
ค่ะ ก็เป็นตัวแทนของพนักงานนะคะ ก็คือจะฝากถึงฝ่ายบริหารนะคะ ที่เวลาเราไกล่เกลี่ยหรือว่าอะไรเราคุยกันก็คือฝาก เรื่องที่เราอยากจะได้คือเวลาเราขอน้องๆขออยากว่าสมมติว่าตอนนี้คือระบบรูปแบบการทำงานเราคือ 6.1 ใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยเขาจะไป 4.2 แต่ทีเนี้ยที่น้องๆอยากได้ก็คือขอเป็นรายเดือนเพื่อที่จะมาชดเชยค่าจ้างเราขอให้มันได้เท่าเดิมค่ะฝากฝ่ายบริหารดูแลน้องๆนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็เดือดร้อนมากค่ะ
ขอความเห็นใจกันหน่อย ค่ะได้ค่ะนะเชิญของทางLINFOXค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ก็ฝาก บริษัทนะครับ ที่ทุกคนก็อยาก อยู่บริษัทนี้เหมือนกัน แต่ว่าความเป็นธรรมไม่มีกับพวกเรา นะครับ ก็อยากให้บริษัทรู้ว่าพวกเราเนี่ยทำงานกับให้บริษัทเนี่ยมันลำบากมากครับ ก็อยากให้บริษัทเข้าใจว่า สิ่งอะไรที่ช่วยเหลือพวกเราได้ ก็น่าจะชี้แจงให้พวกเราได้รู้บ้างนะครับ หลายๆอย่าง นะครับ ตอนนี้ก็ฝากไว้ว่าบริษัทนี้ทุกคนก็รักเหมือนกัน แต่บริษัทไม่เคยเห็นใจพวกเราเลย ครับ
ค่ะก็อยากจะให้เห็นใจซึ่งกันและกันถ้าอะไรเป็นกฎระเบียบของบริษัทก็อยากให้ชี้แจงให้ชัดเจนถ้าชี้แจงแล้วเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับผิดนะ
ถูกครับ
แต่ถ้าไม่ชี้แจงก็น่าจะอธิบายกันสักนิดหนึ่งนะคะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่า บริษัทอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะถ้าเราอยู่ได้บริษัทอยู่ไม่ได้ก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ควรจะอยู่กันด้วยความสุขนะถ้าสุขฝ่ายหนึ่งเลขฝ่ายหนึ่งทุกข์มันก็คงไม่ใช่ที่ที่ควรจะอยู่กันนะแล้วก็เรื่องนี้กระทรวงแรงงานในฐานะเป็นตัวแทนภาครัฐนะก็น่าจะเข้ามาช่วยคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้นะคะแล้วก็ทางสภาทนายความก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษานะคะวันนี้สถานีประชาชนรับทราบปัญหานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะติดตามความคืบหน้าจากกระทรวงแรงงานอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ต้องห่วงเราอยู่ใกล้กันเดินมาก็ถึงนะคะอยากมาเมื่อไหร่เรามากันได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้ง6ท่านอย่างยิ่งขอบพระคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ค่ะที่รายการสถานีประชาชนนะคะเราพร้อมจะเป็นสื่อกลางในการช่วยกันแก้ไขปัญหาค่ะวันนี้ทีมงานทุกๆคนนะคะอาจารย์เจษฎานุจารีแขกรับเชิญและก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
มองไปให้ไกลสุดสายตา ณ จุดสูงสุดของโลก แล้วคุณจะเจอ